บุญใหญ่ครั้งแรกในภาคใต้ครับ คณะสงฆ์ทั่วประเทศกว่า 1,000 รูป เดินธรรมยาตรา พิธีอัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุใจกลางเมืองนครหาดใหญ่เลยทีเดียวครับ เมื่อวันที่ 29 กุมภาพันธ์ 2567 ครับ ณ วัดโคกสมานคุณนะครับที่นี่เลยนะครับ พระอารามหลวงนะครับอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลา คณะสงฆ์และหน่วยงาน ที่สนับสนุนการจัดงานนะครับ ก็ได้ร่วมกันประชุมเตรียมความพร้อม และแถลงข่าวพิธีนะครับ ก็เป็นพิธีอัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุ ในโครงการพระธรรมยาตรา 1,000 รูป อัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุ ประดิษฐาน ณ มหารัตนเจดีย์สิริปทุมสวรรค์ หรือว่าเจดีย์อริยพุทธห้าพระองค์ ศูนย์ปฏิบัติธรรมภาคใต้ตำบลท่าช้างอำเภอบางกล่ำจังหวัดสงขลาครับ โดยมีพระสมุพรหมสันอภิวัฒโน หัวหน้าที่พักสงฆ์ศูนย์ปฏิบัติธรรมภาคใต้ เป็นประธานในพิธีแถลงข่าว และประชุมเตรียมความพร้อม ร่วมกับหน่วยงานภาครัฐ ทหาร ตำรวจ ประกอบด้วยตัวแทนจากมณฑลทหารบกที่ 42 กองเรือภาคที่ 2 เทศบาลนครหาดใหญ่ กองบิน 56 และผู้อำนวยการโรงเรียนศรีนคร ร่วมกันแถลงข่าวงานบุญใหญ่ในครั้งนี้ด้วย สำหรับโครงการอัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุจะจัดขึ้นในระหว่างวันที่ 9 ถึง 10 มีนาคม 2567 โดยในวันที่ 9 มีนาคม จะมีคณะสงฆ์ 1,000 รูป เดินพระธรรมยาตรา อัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุอันเป็นองค์แทนของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ผ่านใจกลางมหานครหาดใหญ่ เพื่อให้พุทธศาสนิกชน ทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติ ได้มีโอกาสร่วมกันต้อนรับคณะสงฆ์พร้อมทั้งได้กราบไหว้สักการะบูชา พระบรมสารีริกธาตุในครั้งนี้ รวมทั้งยังได้น้อมนำคำสอนแห่งองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า มาใช้เป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตที่ถูกต้องดีงาม อันจะนำพาความสุขสงบนะครับ สงบสุขร่มเย็น ความเป็นสิริมงคลมาสู่ตัวเอง สังคมและประเทศชาติต่อไปนะครับ ทั้งนี้เส้นทางของขบวนก็เริ่มต้นที่วัดโคกสมานคุณอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลา เวลา 14:30 น.ผ่านเส้นทางถนนนิพัทธ์อุทิศ 1 2 และ 3 ไปสิ้นสุดที่โรงเรียนศรีนคร เวลาประมาณ 17 นาฬิกา และในวันที่ 10 มีนาคม เวลา 9 นาฬิกา เริ่มพิธีทอดผ้าป่า ฉลองมหารัตนเจดีย์สิริปทุมสวรรค์ ศูนย์ปฏิบัติธรรมภาคใต้ตำบลท่าช้างอำเภอบางกล่ำจังหวัดสงขลา เวลา 13:30 น.พระธรรมยาตราเคลื่อนขบวนอัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุผ่านชุมชนสู่ลานมหารัตนเจดีย์สิริปทุมสวรรค์ จากนั้นเวลา 16:30 น.ก็จะเป็นพิธีอัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุประดิษฐานณมหารัตนเจดีย์สิริปทุมสวรรค์ และเวลา 18 นาฬิกาจุดประทีปกว่า 10,000 ดวงน้อมถวายเป็นพุทธบูชาโดยเสร็จสิ้นพิธีในเวลา 19:30 น.ดังนั้นจึงขอเชิญพุทธศาสนิกชนร่วมต้อนรับพระภิกษุธรรมยาตรา 1,000 รูปเสริมความเป็นสิริมงคลสร้างบุญใหญ่ให้แผ่นดินในวันที่ 9 และวันที่ 10 มีนาคม 2567 นี้นะครับก็โอ้โหเป็นโอกาสอันยิ่งใหญ่นะครับที่บอกกันล่วงหน้าเลยทีเดียวนะครับวันเสาร์ที่ 9 และวันอาทิตย์ที่ 10 นะครับ มีนาคมนะครับ